สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอมาอีกสัก2 3 4 5ตัวต้า สาธุ เออ
โช
มาแม่เป็นนั่งหยังอยู่หัน มาทักทายพี่น้องใช่แล้ว
One two one one.
ฮอตซี่เดโอเค
ด่าดิด่าไม่ด่าโอ้โหอยากฟัง
สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะคะ ตอนนี้เข้ามาในไลฟ์สดเพจแพรวพราว PP Music Official นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าในกลุ่มเราจะเริ่มไลฟ์2 ทุ่มนะคะ
ใช่ครับ
เราจะควบไปเลยถ้า2 ทุ่มเรายังไม่ลงตรงนี้ก็ไลฟ์ควบไปเลย
ได้จ้ะ
สำหรับในกลุ่มนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support พวกเราได้ดีเสมอมานะคะ บางท่านไม่ได้มีมาลัยให้หรือว่าไม่ได้มีกำลังที่จะ support ก็คอยให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ใครยังไม่แชร์จะเอาไม้ดีดจะเอาไม้ดีดปิ
อุ้ยเขาบอกเป็นตาแสบแท้
เออ ไอ้ลุย
เฮ้ยแม่
เออ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะพี่หมี
อย่าบอกนะว่าบัวลอย
อย่าร้องเพลงเศร้านะเพราะน้ำตามันจะไหล
กระเป๋าสายรุง สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ว่าเพลงนี้เหมาะสมกับแม่ยุ้ยอยู่เด้
ทุกคนค่ะวันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็ขอเพลงกันเข้ามาได้แบบว่าพูดคุยเหมือนพูดคุยไปด้วย
ด่าได้ ทำไม่ได้ยินด่าอย่างเงี้ย
เราจะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย แล้วก็
จ้ะ
จะฝากเพลงเบาๆนะคะ
วันนี้เป็น feel แบบชิลๆนะแม่เนาะ
ชิวๆโฟกซอง
แบบโฟกซองนั่งแบบถ้าผู้ใดนั่งเบิ้งไลฟ์สดอยู่ก็สิเป็นแบบจิบเบา
เออ EP อันนี้
ฟัง
EP 2เด้นี่
EP 2
แมน
จิบเบาเดี๋ยวคุณเต้ยจิบหนักแล้วตอนนี้
<laughs> จิบเบาไม่ได้ครับคุณเต้ยค้างตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เออ ตลอด วันนี้นะคะทุกคนก็จะมีทีมแสงทองหรือ SP มีแพรวมีซัน
จ้า ใช่จ้า
แล้วก็มีคุณต้า มีน้องพลอยสวย
ครับ
มีน้องไมายมีพี่หมี มีน้องบูม มีน้องอั๋นศิรดา น้องเต้ย น้องวินเนอร์ น้องพีรยา
จ้า
นะคะ แล้วก็ผู้ใดอีกฮอตซี่เดเด้
ฮอตซี่เดเด้แล้ว
ครับผม
อุ๊ย
ก็น้องลุย
น้องลุย
คุณเจนี่ลุยของเรานะฮะแล้วก็แนะนำอาจารย์นักดนตรี
นี่ลุยสัมภาษณ์อาจารย์นักดนตรีก่อน
ว่าชื่ออะไรมาจากไหน
อาจารย์นักดนตรีคนแรกชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสครับ ชื่อบาสครับ
มาจากไหนคะ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
อ๋ออยู่ใกล้กัน
LA LA
อ๋ออยู่ใกล้กันเลย
LA
มีแฟนหรือยังคะ
เออ
แสดงว่ามีแล้วไม่กล้าตอบแบบนี้
<laughs> อ่า
มีไม่มีขึ้นอยู่กับคนถาม
ใช่
เจ้าชู้นะเราอ่ะ
เออ
สิมามีจังใดอยู่นี่เขาโสดประสุคน
เออ
อ๋อบ่โอเค
มีแต่กูตัวมีแฟนนี่เห็นบ่นี่
กระซังละคนมีแฟน
เออเออเออ
อาจารย์มือกลองล่ะคะ
กบครับชื่อกบครับ
อาจารย์กบของเราครับผม
อาจารย์กบนะคะซึ่ง EP แรกก็อาจารย์ทั้งสองท่านนี้ FC ก็คงจะ
แมนครับ
จำได้นะคะกดแชร์กันหรือยังสวัสดี800กว่า ทักทายกันพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ กำลังใจ จุดประสงค์ที่เฮ็ดEP นี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า น้องตาสาธุอุตส่าห์เดินทางมาจากยโสธร
แมนครับแม่
มานอนถางานวันที่31 สอสิฮอด31เลยสิบูดก่อน
ถูกต้อง โอ๊ย
ครับผม
ก็เลยจัดอย่างหน่อยๆก็พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาได้ให้ทีมงานได้มีรายได้ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ในสถานการณ์ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าชีวิต
แมนครับ
เฮาก็ต้องดำเนินไปคือเก่า
ดำเนินต่อไป
ดำเนินต่อไปคือเก่าเฮ็ดตามระเบียบนะคะโดยความเหมาะสม
แมนครับ
แล้วก็ทีมไล่เฮาจังซี่พี่น้องนอนจนหำบูดเบิดนะคะบ่ทันได้ไล่อยู่
แมนครับ
บักย้องเล่นเกมจนตาสวด
เก็บจนมาเมือกเบิดแม่เก่งได้จนขาดดาก
<laughs>
<laughs>
วันนี้นะคะก็ขอเพลงกันเข้ามาได้เราก็จะแบบสดๆไปเลยชิลๆไปเลยนะคะ
เป็น feel joy ๆเป็น feel แบบคุยกับ FC ทางบ้านด้วย
ครับผม
เพลงไหนที่เราสามารถเล่นได้ร้องได้เราจัดให้ตามคำขอแน่นอน
ครับ
วันนี้ถือว่าสร้างความสุขให้พี่น้อง FC วันนี้ที่ใครที่ได้ดูวันนี้ได้ฟังบทเพลงหลากหลายสไตล์แน่นอนตั้งแต่ยุค
ใช่
90 นะครับพี่น้องครับหลากมากมายหลากหลายเพลงนะครับ
ใช่
บ่ว่าจะเป็นเพลงที่เหมาะสมกับแม่ยุ้ยสมัยตะกี้เพลงนี้ขั้นลองขึ้นคือแม่ยุ้ยเลย
เพลงใด
แม่น้ำตาลก้นแก้วเขาชุบ <laughs> โอ้ยเกลียดกัน
กูเกิดว่าท่านบักซัด ให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกัน
เบิ่งแย่งกันอย่าเว้าให้กันอย่าหัวเราะสะอุกสะอุย
<laughs> โอ้
เมื่อคืนนี่ไปสะอุกสะอุยว่าซั่น
เออ ได้ยินข่าวมาตีสี่โอ๊ย
เมื่อคืนแข่งฟุตบอลนะครับทุกท่านเลิกแล้วบางท่านเนี่ยกลับไปพักผ่อนด้วยร่างกายเพลียของเราบางท่านเป็นกองเชียร์ร่างกายเขาไม่ได้ออกลงสนามนะเขาก็มีแรงที่ไปต่อนะครับเขาเรียกว่าไปดูธุรกิจการต่อยอดนะใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เอา
ไปผ่อนคลายความเครียดในช่วงเวลาที่พอมีเวลา
ไม่ค่ะ
โอ้ย
ไปอะไรไปอะไร
ไปหาผู้ชายค่ะ
โอ้
โอ้
พูดได้ค่ะเพราะว่าไม่มีแฟน
อ๋อ
เจ้าไปกับไผแม่
ขอซี่ค่ะ
<laughs>
ครับก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดี
มาเลย เอาเก้าอี้หน่อยมา
ทุกท่านด้วยณไลฟ์ของเราวันนี้ก็เน้นไปทางโทนขาวดำนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนาะเราก็อย่างที่ว่านะครับเราทำทุกอย่างให้เหมาะสม
ใช่ครับ
ทางการก็ให้เราได้มีการที่ว่าทำทุกอย่างได้แล้วแต่ที่เราจะพิจารณาให้มันเหมาะสมที่สุด
จ้า
ใช่
จิตใต้สำนึกของเรานะครับวันนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็ในกลุ่มปิดเราได้พบปะกันแน่นอนเนาะ
ค่ะ ใช่
ครับ
ทุกคนคะกะ หลังจากนี้ไปกสิมีวันที่31เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่างาน31เฮาจะได้ไปบ่
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ลิเกวันที่5อยู่ที่อยุธยาใช่ไหมคะ
จ้า
วันที่5
วันที่5
อ๋อใช่ครับวันนี้เป็นงาน organize
ครับ
นะครับงานลิเกนะครับมีงานกันไหมไปเที่ยวกันไหมไปดูไหม
โอ้ยบ่ให้ขึ้นหานนำบ่
อ๋อได้เลยเป็นงาน
ลิเก
organize ก็ของ
อ่า
วันที่5เป็นงาน organize ครับ
จ้า
ใช่ไหม
ใช่จ้า
ที่ไหนนะครับ บางปะอินอ๋อใกล้ๆนี่เอง
ใช่จ้า
ใส่คุ้งไปใส่
ไผล่ะ
เด้ๆแม่
เปื่อยแล้ว
อยากฟังรักสาวนครสวรรค์
เขาไม่ใช่หมูไปเปื่อยได้ไง
เฮ็ดกับข้าวหน้าเมือกบ่เหรอ
ไปเอิ้นอันไม้ไทยมากกันนะลูกแพร่มาฮอดล่ะ อยากฟังรักษานครสวรรค์เวอร์ชั่นอะคูสติกแหม อาจารย์ได้บ่ค่ะ นี่อาจารย์เราได้สู้เพขนาดธนาคารน้ำตาเราก็เล่นได้
เออ
มาอีแม่ครัว
<laughs>
เอารักสาวนครสวรรค์ เพลงหากินตัว กับอีหยังก่ออีกอันนึงอีหยังก่อเพลงอีหยังก่อ เพลงไหมไทยน่ะอีหยัง เออโอ้ย เพิ่นพร้อมกว่าหมู่เด้มื้อนี้ฮอดสี่หน้าผมจัดเต็มไปใส่อีกเนาะมื้อแลง
ขออนุญาตแจ้งไปยัง FC ทุกๆท่าน
แม่อย่าเพิ่งแกล้งใครจะบอกว่าอีกแน่
เป็นยัง
กุย
โอ้ย
กุยตัวกูเฮ็ดกับเขาวแต่เช้าผลดีแล้วตัวคุณ อ่ะ ให้เกียรติกัน ค่ะ เออ นอนตี 4เมื่อคืนนี่
เจ้าน่ะตี
เออไม่ใช่แพ้ปลุกไม่ใช่แพ้ปลุก8 โมง <laughs> ลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าว หากันแล้ววาง บ่าย 2บ่าย 3แต่ว่ากะเฮ็ดต่อกันออกมา อาจจะเห็นดีๆบ่ได้แต่งหน้าอาจจะบ่สวยมื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าว เอออย่ามาไกลหลาย
เห็นข่าวอะไรไป
อย่ามาไกลหลาย เหม็นปิ้งหมู
แม่เห็นข่าวนั้นไปฝากพี่ฝากน้องเฮาใครไปเบิ่งในหน้าเฟซบุ๊กข่อยตอนนี้ข่าวใหญ่เลย
ข้าวหยัง ฝากไปเบิ่งในเด้อค่ะข่าวออกหลายช่องแห้งตอนนี้ ลิงรูด อ่ะลองเถอะ
ฝากแม่ๆพี่ๆให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
วันนี้เดเด้มาร้องเพลงใส่ออทิสติกนะคะ
เดี๋ ยวจะเป็นไงอาจารย์อย่าเพิ่ง นับใหม่นับใหม่ มีอะไรอาจารย์
ฮะ
พิธีกรพวกเนี่ยสิเรื่องมากเนี่ยจังหน่อยเลย
เราเป็นคนค่อนข้างเยอะจักหน่อย
เขาบอกว่าร้องเพลงใส่อะคูติก
อะคูสติก
ออทิสติก
ออทิสติกร้อง รัก
คุบดนตรีบ่ท่าน
แม่งเอ้ย เมียนหยังไม่หยังเดี๋ยว โอ้ยลาก
อาจารย์ ขอโทษหลายๆครับปกติร้องวงใหญ่บ่เคยร้องใส่ออทิสติกแบบนี้
เดี๋ยว
ฮะ
อะคูสติก
อะคูติก
เออ
อ๋อ
เมื่อกี้นี้อันเดี๋ยวคิดถึงไปใส่ขึ้นลักหล่น
คิดถึงอาจารย์แล้วลองไงแล้วคิดถึงไงแล้ว
แล้วลองของข่อยแล้วข่อยก็ได้ลองลัดไปเลย ทำไม คิดถึงที่รักปากน้ำโพ เคยควงกันโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์ จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางที่วังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน
พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพ เหมือนต้องมน วันวันไวไวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากลดไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่โอชีวัน เป็นขวัญชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ
นี่แน่นี่แน่
อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมัยที่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ขอทันที
อู้แต่ออกข่าวมานี่เริ่มร้องเพลงดีเนาะ
ให้กำลังใจแม่ครัวสาวโอนได้เลยนะคะ
5 บาท
แล้วแต่สิโอน
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ปรึกษากันว่าเราจะหมายมันแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสำคอยเทแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว
บ๊ายบาย
วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอคุณแม่บ้าน ให้เกียรติกัน ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ ขอบคุณที่ทุลักทุเลไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปย่างหมูต่อก่อน
ฮะ
ลองเพลงนี้เพลงเดียว
โอเคเอื่อยไป
ไพเราะครับจากพิธีกรสองท่านของแสงทอง SP ครับ
จ้า
ก็วันนี้นะครับทุกอย่างเหมาะสมบางที่เฮฮาติดแต่โวยวายไปก็สนุกสนานกันไปนะจ๊ะ
คุณจัน
ฮะ
เอาเพลงหวานๆสักเพลงดิ
ร้องเลยเหรอครับ
ครับผม
คนต้าร้องผมสนุกครับเพลงอะไรดีครับ
ฮะ
อาจารย์เพลงอะไรดีครับผม
อันนี้เรายังไม่เริ่มไลฟ์เป็นทางการเรา relax ก่อน
ข้ามมาลูกทุ่งไหม โอเคครับอาจารย์ได้อยู่ครับ
เอ้าในครูโบ๊ทบอกจะมายังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงครับ
โอ้ยมันเป็นหลงไปมองขาง่วอีกแล้วป่ะเนาะ ไปมองขาง่วคืออยู่อีกเมื่อนั้น
เช็คจู นิดนึงครับผม
ผมจะบอกว่าเพลงเมื่อกี้ผมร้องได้ท่อนแรกกับท่อน3แค่นั้น
เอาเหรอ
แล้วให้ผมร้อง2กับ4
2กับ4ครับไม่เป็นไรครับมาแล้วร้องเลย
ครับ
ผม
วันนี้หลงทางอีกไหม
วันนี้ไม่หลงฮะแต่ว่า
หลงทางยังกลับ
แต่วันนั้นนี่ลุยไปเดียวทางเดียวกันเลยจ้ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมนี่
ไปเส้นทางนั้นแล้วอาจจะดูน่ากลัว
เคียงเนื้อ
ที่ผ่าน
เคียงเนื้อนะครับ
โอ้โห
ลงฆ่าสัตว์
เยอะไปหมดแล้วเป็นซอยแคบๆ
ครับ
แต่ใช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 ่มีอันนั้นด้วย
ครับ
ใช่ด้วย
ก็ถือว่าวันนี้นะครับเป็นช่วงไร้เปิดนะฮะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงจากคุณแพรวพราวสักเพลงได้ไหมครับ
เอาในกลุ่มดีกว่า
อันในกลุ่มดีกว่าเนาะ โอเคโอเคครับโอเคครับผม
แม่เสียงแหบวันนี้แม่เสียงแหบ
เราจะเข้ากลุ่มเลยไหมครับวันนี้
เข้ากลุ่มเลย
โอเคครับทุกท่านจากบัตร100 บาทใครจะตามพี่ในกลุ่มไปเจอกันนะครับ
ใช่ก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะใครที่อยากให้กำลังใจใครที่ไม่มี ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะทุกคนแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะใครที่อยาก support หรือว่าร่วมจอยๆกับทีมงานนะคะวันนี้มีหลากหลายไม่ได้มีแค่เรานะคะมีน้องเต้ยมีน้องวินเนอร์มีน้องพี มีน้องอันน้องพลอยมีน้องไมค์มีน้องบูมมีน้องอัน มีน้องอัน แล้วก็ หลายๆคนนะคะร่วม
นี่ลืมอ่านเมนน้องแพรวน้องซันร้องเพลงไปฟ้าด้วย
อ๋อ
เพียง500 บาทขอบคุณครับแพรวสวยมากส่งลิงก์ให้หน่อยน้องแพรวสวยมาก สะออนเสียงของแต่ละท่านเสียงดีมีเอกลักษณ์นะครับอยากดูไม่ได้ส่งกำลังใจให้ทีมงานทุกคนเลยกำลังทำงานขอเพลงหยาดเพชรด้วยนะคะ เข้ากลุ่มกันเยอะๆนะครับเพราะมาก
วันนี้เดี๋ยวขอเพลงนั้นด้วยที่แพรวชอบอะที่เดเด้ให้ซันร้องอะ